สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ เพจแอดดีท่อรถไถซิ่งนะคะวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ สินค้าเป็นท่อแฝดนะคะ ท่อแฝดของแอดดีท่อรถไถซิ่งนะคะ ที่เรามารีวิวนี้เป็นชุดต่อนะคะ เป็นคอลั่นนะคะ เป็นคอลั่นเดิมที่ลูกค้าซื้อของเรานะคะ มาใช้แล้วนะคะ ลูกค้าใช้บริการของเราแล้ว เราก็เลยมา ขอรีวิวนะคะ ขออนุญาตคุณลูกค้ารีวิวท่อแฝดนะคะ ท่อแฝดของเรานี่จะสวมใส่ได้ทั้ง ข้องอนะคะ เพียงแค่ท่านบอก รุ่นรถของท่านมานะคะ แล้วก็คอลั่นนะคะ คอลั่นท่อแฝดจะใส่ได้ทั้งคอลั่นแล้วก็ข้องอนะคะ ใส่ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ค่ะท่อแฝดของเรานะคะมีขนาดสองนิ้วนะคะ เป็นเลทนะคะเลทสามศูนย์สี่นะคะ ขนาดสองนิ้วนะคะ มีความยาวประมาณเมตรยี่สิบเซนนะคะอ่าเมตรจุดยี่สิบนะคะ เมตรยี่สิบเซนนะคะ ของแอดดีท่อรถไถซิ่งนะคะ เราจะมีความพิเศษอยู่นะคะ อ่าที่หนึ่งก็คือ อ่า ตัวปลายท่อของเรานะคะอ่าปลายท่อนี้จะไม่ตรงกันนะคะ ปลายท่อจะ สูงกว่ากันนิดนึงนะคะอ่าใบที่อยู่ข้างหลังจะสูงกว่าใบที่อยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อไม่ให้อ่าควันท่อไอเสียที่เวลารถพ่นออกมามาปะทะใบที่อยู่ข้างหน้าจะทำให้ท่อดำนะคะ ค่ะ ดูเลยนะคะความพิเศษนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ค่ะกก็ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจแอดดีท่อรถไถซิ่งนะคะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์แอดดีศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม เก้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม เก้า สอง เจ็ด ห้า นะคะ ค่ะ นี่เราก็สวมใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ น้องให้ช่างเข้าหมุนนะคะ ช่าง อ่าหมุน หมุนสายรัดอ่าที่ติดมากับรถนะคะ ที่เป็นท่อของเราที่ลูกค้าได้ อ่าใช้บริการแล้วนะคะ เราแค่มาเปลี่ยนท่อนะคะ ขออนุญาตคุณลูกค้ารีวิวแล้วนะคะ ค่ะ นะคะ ให้น้องสตาร์ทเครื่องเลยค่ะ ว่าท่อแฝดของเรา เสียงจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ สตาร์ทเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ นะคะควันท่อไอเสียนะคะ ไม่ไม่ปะทะกันนะคะ อ่าเพราะว่าตรงปลายปาก ท่อไอเสียไม่ได้ตรงกันนะคะ เสียงเคาะนะคะ เสียงเคาะไม่ดังมากนะคะ ถึงจะเป็นท่อโล่งเป็นท่อแฝดแต่ว่าไม่ดังมากนะคะ แอดดีท่อรถไถซิ่งนะคะ เราได้ ทำการผลิตขึ้นมาจำหน่ายให้ลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักโทรเข้ามาเลยนะคะ แอดดีท่อรถไถซิ่งนะคะ เจ๊ปิ๋มยินดีบริการนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม เก้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม เก้า สอง เจ็ด ห้า ไอ ดี ไลน์ P ภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะคะ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง ห้า นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าคงจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เบิ้ลอีกนิดครับ เอ